ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่กันที่สนามสายสามอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นเหลี่ยมแก้นะครับทางโบฟูกับเจ้าชิดภูพานขอแก้เหลี่ยมเดิมนะครับ ตอนนี้ทีมงานโปฟูกับเจ้าชิดภูพานขึ้นนำไปสองหนึ่งนะครับ เป็นเหลี่ยมเดิมแผลเดิมนะครับ เมื่อเกมที่แล้วโปฟูกับเจ้าชิดภูพานได้สามแต้มนะครับ แพ้ไปสิบสาม ต่อสามนะครับ เสิร์ฟมาเอาเปิด โฉกเข้าไปเจ้าชิดซันแบ็กโดนเกี่ยวโอ้โห แต้มสองหนึ่งนะครับ โกโกเปิดเอายกพี่แหลมว่าไงมงมาเรียบร้อยโอ้โหมงฝังขนาดนี้แล้วใครจะเกี่ยวขึ้นล่ะครับ อย่าลืมว่าสองคนนี้ทีมเยือนยังไม่ชินสนามด้วยนะครับเพิ่งมาเยือนครั้งแรกด้วย โปกบเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้าม เอายกเข้ามาโปทูนมงมาโปแหลมนะครับโปมั่วแล้วครับตอนนี้แอดมิน เขียวไปเอาโดนเกี่ยวมงมาเปิด ยกเจ้าชิดว่าไงซันแบ็กเรียบร้อยโอ้โห เริ่มจะมันนะครับตอนนี้ทีมเยือนขึ้นนำไปสองสามหนึ่ง เอาเสิร์ฟไป โปแหลมเปิดเอามงมาไม่ข้ามแล้วโอ้โหโปแหลมจะลักไก่ โอ้โห จะอาศัยลูกสองข้ามมานะครับโปพูนโปทู โปฟูกำลังเผลอนะครับ แล้วโปแหลมมงใส่เน็ตโอ้โหทำให้เจ้าชิดภูพานเป็นแต้มนะครับตอนนี้สี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่งแล้วนะครับ เอาเสิร์ฟไปข้างหลังเปิดหัว เอายกเข้ามาเอายกหล้นเปิดหนึ่งเอาเจ้าชิดว่าไงเจ้าชิดว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย โอ้โหเอาทักทายวิบาลนะครับ ลุงโคราชบอก เอฟ ซี พี่ฟูเอาละว่ากันไปครับ เอา เอาเซตแรกนะครับ เซตแรก ทีมเยือนแพ้ขาดลอยนะครับ ไม่ใช่แพ้ธรรมดานะครับแพ้ขาดลอย โอฟูเตะเข้าป่าเข้าดงยกก็ไม่เข้าขาแข้งก็ยังไม่ยืด เอายกเข้ามาโป๊แหลมมงมาเจ้าชิดเปิดเข้าป่าเหมือนกันโอ้โหตอนนี้มีแต่เข้าป่าแล้วครับ ทักทายเพื่อนสมาชิก ทั้งสิบสองท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอ้กบ เอาเปิด ผู้ยกเข้าไปเจ้าชิดว่าไงเขียวไปเรียบร้อยโอ้โห เอาขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูเอาทักทายป๋าเต้นะครับป๋าเต้สแกงามนะครับที่สแกงามเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้คนเยอะไหม ป๋าเต้เอาเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟดีด้วย เอาละครับโปแหลมมงมาโปฟูเปิด ยกเข้าไปเจ้าชิดมงไปเรียบร้อยโอ้โห หกต่อหนึ่งแล้วนะครับ เอาเปิด ยกเอาโปแหลมเขียวมาเรียบร้อย ไม่มีครับโอ้โห ที่สแกงามหยุดเหรอครับ อ้าวว่ากันไปครับโปเต้บอกว่าสแกงามหยุดเอาโกฟูแตกแล้วครับเปิดไม่ขึ้นโอ้โห เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอา ยกเข้าไปเจ้าชิด ซับยอดโอ้โหไม่ข้ามครับ เข้มเข้มเสิร์ฟน้ำก่อน เสิร์ฟมาชิดหัว กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน อ๋อเมื่อคืนจบเกมคู่เจ้าคอปเตะกับตะนองรองเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับปกตินะครับในสนาม เจ้าคอปนะครับแต้มตามตั้งแต่สองต่อแปดนะครับไล่มาพลิกชนะที่สิบเอ็ดต่อสิบนะครับคู่เจ้า ตะนางรองกับเจ้า เตี้ยผู้ทุกแพ้เจ้าคอปนะครับเจ้าคอปกับเจ้าตัวเล็ก มีแต่เซียนนอกหลักเสียตังครับต่อยี่สิบหนึ่งสิบห้าหนึ่ง ตายเป็นแถวแล้วครับวันนั้น โอ้โหพูดยกเข้าไปเจ้าชิดซันแบ็กยอด โอ้โห เอาเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ห้าหกเออ
ตกแล้วครับเอาเปิดหัว ครับ หกต่อหกนะครับ หกต่อหกครับ โอ้กบเสิร์ฟมาเปิดหัว เอายกเจ้าชิดเข้าให้เรียบร้อย หกต่อหกนะครับเอาเสิร์ฟยอดไปเอาเปิดยกเข้าไปโบแหลมมงมา
เห็นรับฟังนี่ผม
เซตแรกฝั่งนี้ดึงยังดึงอยู่ครับโอ้โหไม่ดึงแล้วครับแพ้ขาดลุ่ยขนาดนี้ เอาเสิร์ฟมาเปิด เอายกเจ้าชิดบอดโดนเกี่ยวเจ้าโปกบ ปักเข้าให้โอ้โห แต้มเท่ากันอยู่นะครับอาวุธกอง หกต่อหกนะครับ มองมาเรียบร้อย
ยกดีด้วย สนามเขาเสียว่าแต่ก่อน แล้วผู้โชคดีไม่ได้หกกี่บาทอ่ะ
หกต่อหกนะครับเอาเสิร์ฟมาเปิดหัว เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย เอาแล้วครับโปโกเปิดแตก เอาละครับ ฝั่งตามขอเปลี่ยนข้างนะครับ ทักทายสากลสีน้อยนะครับเราอยู่กันที่สนามโปทูลพุทธมณฑลสายสามนะครับ เป็นตะกร้อ ศึกโปโปทั้งหลายนะครับโปแหลมโปกบโปฟู ฝั่งนู้นเป็น โปชิดภูพัน เอาชิดเสิร์ฟมาโปแหลมเปิดเข่าเอายกเข้าไปเอาว่าไงมงหูเอามงออก โอ้โหมงไม่บรรยะบรรยังมงออก แปดต่อหกเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเข่าอีกแล้วเอายกเข้าไปเอาเขียว มาเปิด ยกมงเข้าไปโดนเกี่ยวเอาแล้วบัวภูยกเข้ามาเจ้าชิดว่าไงซันแบ็กออกโอ้โห
เตะลงก็ได้
ช่วงเย็นมีรายการอีกไหมครับช่วงเย็นอาจจะ เข้าไปเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับอาจจะมีนะครับ เอาทักทายนะครับ เอฟ ซี จากทาง
แตกเลยเว้ยตะกร้อแม่โอ้
เพื่อนบ้านนะครับ คุณกัปตันนะครับ หกต่อแปดนะครับ เอาเสิร์ฟไปโปฟูเปิดหัว เอายกเข้ามาเจ้าชิดซันแบ็กเรียบเรียบร้อยโอ้โห
เดี๋ยวพี่กลับแล้ว
เอาเปิดเข่าเอายกเอาว่าไงเขียวไปเอา เจ้าชิดยกเข้าไปเจ้าชิดว่าไงมงมาเอาเปิด ยกเอามงไปโดนเข่า เปิดเจ้าชิดว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้ย ทักทายปาเต้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โห
เดี๋ยวพี่กลับแล้ว ดูใครอ่ะฮะ
มีโปรฟูเตะอีกมั้ง เตะกับนู่นอ่ะ เก้าต่อหกนะครับ เก้าต่อหกนะครับเจ้าชิดเสิร์ฟมาเอาเปิดแย่งกันโอ้โห มีสองขายกขึ้นพร้อมกันโดนขาประกบออกหลังสนาม เอาแล้วตอนนี้ทีมเยือนไล่แซงมาอยู่ที่ สิบต่อหกนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดดึงเอายกมงไปเรียบร้อย
ไปหารับบอกรับไส้แต่ก็รับหัวพี่อยู่
หกต่อสิบนะครับเอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาเจ้าชิดซันแบ็กเข้าป่าเบาเอา เอามงแก้ไขไปโดนหัว ยกเข้ามาเจ้าชิดซันแบ็กโอ้โห ทักทายเจ้าแฮมน้อยร้อยจุดนะครับเจ้าแฮมแชร์ให้หน่อยนะครับแชร์ เข้ากลุ่มตะกร้อให้ด้วยนะครับเจ้าแฮมน้อยร้อยจุดนะครับ เพื่อนสมาชิกขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าชิดปักเข้าให้โอ้โห ยกไม่เข้านะครับเตะไม่ได้นะครับเจ้าชิดภูพาน จับจับคู่กันนะครับจับคู่เฉพาะกิจนะครับเจ็ดแรกเข้าป่าเข้าดงไปแล้วนะครับเจ้าโปฟูกับเจ้าชิดภูพาน เอาเสิร์ฟมาเปิดเข่าเอายกมงหยอดโอ้โหหยอดฝั่งตัวเองได้แต้มซะที่ไหนนะครับหยอดฝั่งตัวเองโอ้โห
ร้อยเสียเยอะ
แต้มเดียวเกมไม่เกม ใช่ไหม
เจ็ดสิบสาม
เอาเสิร์ฟมาเกมสิบสามนะครับไม่ใช่สิบสองเอาแล้วครับ ยอดโอ้โห ไม่มองนะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกขึ้นมายกห่างด้วยเจ้าชิดซันแบ็กโอ้โห มองไว้เรียบร้อย เอาแล้วครับแปดแล้วครับแปดเท่าไหร่แปดสิบเอ็ดหรือแปดสิบ
แปดสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับโอ้โหไล่มาแล้วครับเจ้าบ้าน เอาเปิดหนึ่งเอาเอาแล้ว อย่ายังไม่สำเร็จนะครับ เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับห่างกันสองแต้มนะครับสองแต้มทันสองแต้มเกมนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าชิดว่าไงฝากเขาให้ เอาแล้วครับ โอ้โหเอาแล้วไล่มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้ แต้มไล่มาห่างหนึ่งแต้มนะครับ
เจ็บแขนแล้วแขนหลุดแล้ว ตีหัวก็ตายแล้วโอเค แหลม ลากตีออกไม่ต้องไปตีออกปัญหาตีเขาไอ้พี่ภูเลยแล้วก็ ไม่ต้องไปดัดหลาย
น่าจะมีเซตสามเซตสามไม่มีนะครับมีแต่เหลี่ยมอื่นนะครับโปรฟู
ชีวิตเท่าแต่ว่า
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ แต้มห่างกันหนึ่งแต้มนะครับแต่ก็เกมสิบสามไม่มีดิวนะครับเสิร์ฟแปร ข้าม ปีทั้งหมดนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งสิบเจ็ดท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับทักทายป๋าลิงลมดอนเมืองด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้เจ้าสนามจะได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับแต้มตามอยู่ เจ้าเยาหมิงเยาหมิง สิบต่อสิบเอ็ด
เสิร์ฟดีด้วยแต่ก็ลูกนี้
พี่ถ้าว่างๆก็บ่ไปซ้อมกันไปซ้อมอยู่หันโอ้ย
เสิร์ฟดีป่ะนะตะกร้อเมื่อกี้เนี่ยเสิร์ฟดีด้วยนะ
เอาถอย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 ข้างหน้าสายหมอบถอยหน่อย
เสิร์ฟดีเลยแต่ก็เขาตี
เอาละครับสิบต่อสิบเอ็ดนะครับเสิร์ฟใหม่นะครับ สิบต่อสิบเอ็ดเอาโปฟูเปิดหัว เอายกขึ้นมาเจ้าชิดปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห นี่นะครับตะกร้อสายชิงเงินรางวัลนะครับเจอกันที่สนามพุทธมณฑลสายสามของโปรทูนนะครับ เอาละครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างบริษัท พี เอ็ม เจ Sport นะครับเสื้อพิมพ์ลายกีฬาสวยๆนะครับ ของเจ้าบอลฟีปัก แล้วเสื้อพิมพ์ลายบริษัท เอส ที Sport Wear ของบ่าวเต้ย เอาเติมมาเปิด โบกบยกเข้าไปเอาเอาว่าไงโอ้โห ยกไปหาเสานะครับยกหวานหวานนะครับ โอ้ทูนก็ไม่กล้าเตะนะครับเสานะครับเสาเหล็กนะครับ โอ้โห ขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ เจ้าชิดภูพานกับโปทูโปฟูนะครับ เกมไม่เกม สิบสองต่อสิบ เสิร์ฟมาเปิด เอายก เอามงไปเอา โอ้โหยืนขาตายแล้วครับโปฟูโอ้ย ทักทายทั้งสิบแปดท่านนะครับ เอาฝั่งนี้เจ็บนะครับอย่าพูดดังเขาบอกว่างั้นเอาว่ากันไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิบต่อสิบสองเอาเสิร์ฟไปเปิดเข่าโอ้โห เป็นสิบเอ็ดแล้วนะครับโอ้โหแต้มเดียวทันแต้มเดียวเกม เสิร์ฟเข้ากลางนะครับฝั่งนั้นกักกันเองนะครับ สิบเอ็ดต่อสอง เสิร์ฟไปที่เดิมเปิดหัว เอายกเข้ามา ปักเข้าให้เอาโอ้โห ตัวทำฝั่งนี้เสื้อแดงนะครับเจ็บไหล่ด้วยนะครับคือ เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนตัวลำบากหน่อยนะครับตรงที่บ่าไหล่นะครับแกเจ็บนะครับ แต่ฝืนเตะให้จบเกมนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดเข่า ยกเข้าไปมงโอ้โห ยังแก้ไขได้นะครับ สิบเอ็ดต่อสิบ เปิด ยกเข้ามา ปัก เอาแล้วครับมงออกแล้วครับโอ้โห
สองต่อสอง สองต่อร้อยเดียว
เอาละครับเกมไม่เกมนะครับ สิบสองต่อสิบเอ็ด
เห็นเน็ตด้วยลูกอะ
เอาเซิร์ฟมาเปิด ยกมงโอ้โห ยังไม่เกม สิบเอ็ดต่อสิบสองเอาเซิร์ฟไปที่เดิมเปิด เอายกเข้ามา ซันแบ็กโอ้โห เอาแล้วครับแต้มเท่าแล้วครับ สิบสองต่อสิบสอง เอาละครับนอนอยู่ไรอยู่นาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตอนนี้แต้มเท่านะครับ
บีบอะไรเล่นร้อยเดียวเอง
เอาละครับ เกมไม่เกมแมตช์ไฟครั้งที่หนึ่งเอาเสิร์ฟไปเปิดหัว เอายก ปากเขาให้โดนเขาเอาแล้วมงเปิด ปากโอ้โหยังไม่เกมโอ้โห
ถ้าจะโบงใส่ ไอ้คิด
มันแก้ไขไม่ได้แล้วครับมันโมงไปแล้วนะครับโอ้โห เอาแล้วครับ ฝั่งทีมเยือนได้โอกาสบ้างนะตอนนี้ ทักทายคุณไพฑูรย์อินเรืองศรีด้วยนะครับ เจ้าทศกัณฐ์และเพื่อนสมาชิกท่านอื่นทั้งยี่สิบหกท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวหน้าสนามพุทธมณฑลสายสามของโปรทูนนะครับ เกมไม่เกมสิบสองต่อสิบสอง เอาละครับขอเวลานอกว่างั้น เอาหาเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ
เหลี่ยมไหลครับ
เหลี่ยมเยอะเหลือเกินโปกบโปเขียดนี่ครับโปแหลม
จุกเบียร์เด้ว่าเด้
มีการบอกว่าจอบบอนนะครับโอ้โห เกมไม่เกมนะครับ สิบสองต่อสิบสอง เกมไม่เกม เอาแล้วครับเปิดมา เอายกเข้าไปเอายกล้นเปิดโอ้ย
ชนะเลยชนะเลย
เอาละครับอยู่ที่โปกบจะเสิร์ฟไปทางไหนแล้วครับเสิร์ฟวัดหรือไม่วัด เอาเปิด เอายก ปักโอ้โห
ติดเจียวเฉยวะ
ติดเกี่ยวโปกบนะครับจบเกมนะครับ โอ้โห
ติดเจียวเฉยไปละ
เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับโอ้โหเจ้าบ้านชนะไปอีกแล้วครับสิบสามต่อสิบสองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ
กำลังมันนะของเรามันแหละ